โอเค เอ้ย หมูน้อย หมูน้อยเนี่ย โอ้โห โอ้ย อือหือ
But if you close your eyes.
เอยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในมัช Channel นะครับอยู่กับผมนายมันนะครับ และเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนี้คือเกม Outlast นะครับผมนะดูก็รู้แล้วนะครับผมว่าเป็นเกมแนวแฟนตาซีนะ <laughs> ต้องบอกกันแล้วว่าเกมนี้จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ในช่องของผมนะ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำไป2โปรเจกต์แล้วนะก็คือ Far Cry 3 Mortal Kombat นะ ซึ่ง2เกมเนี่ยเป็นเกมแนวแบบบู๊ล้างผลาญยิงกันต่อยกันนะผมแต่ว่าช่องผมเนี่ยยังไม่เคยทำโปรเจกต์เกมผีจริงจังเลยนะ ก็น่าจะลองทำได้แล้วนะครับผม แล้วผมก็เลยหยิบเกม Outlast มาเล่นนะครับผม ใช่แล้วนะผม <laughs> โอเคผมก็ตามนั้นนะ โอเคนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามุมกล้องแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าขาตั้งกล้องผมพังครับผม ดูเดี๋ยวท่านผู้ชม ดู <laughs> สภาพ ผมเอาเทปมาพันแล้วนะก็เอาไม่อยู่นะครับผมพังเรียบร้อยนะครับผมนะ ในเมื่อเราล้างเขาไม่อยู่เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับผมคำคมก็มาพามพาม <laughs> เล่นอะไรของกูเนี่ย โอเคนะผมพูดมากแล้วนะผมเราไปเล่นกันเลยนะผมสำหรับเกม Outlast นะครับผม การออกครั้งสุดท้ายนะผม ใช่ป่าวะโอเคเอากูต้องเข้าอะไรวะเนี่ย โอเคนะ New Game ไปเลย โอเคนะ มี4ระดับเลยเหรอ normal hard nightmare <laughs> nightmare นี่ฝันร้ายเนี่ย insane ไม่รู้นะฮะน่าจะยากกว่า โอเคผมเอา normal แล้วกันนะ ปกติไปก่อน โอเคนะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะผม Outlast content insane violent ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมอาจจะแปลภาษาอังกฤษไม่ได้นะผม อย่างที่รู้ๆกันนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษนะ แต่ก็จะแปลแล้วได้แปลได้นะผม โอเค ก็จะประมาณว่ามีกราฟิกที่เกี่ยวกับเซ็ก sexual content นะผม แล้วก็ strong please enjoy ก็ประมาณว่าเราเป็นนักข่าวนะผม ชื่อว่า My Upsher นะผม มาทำคดีเกี่ยวกับโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็มีช้อยให้เลือกนะครับผม จะวิ่ง จะหลบซ่อน หรือว่าจะตายนะครับผม <laughs> โอ้โห เป็นอะไรที่ท้าทายมากครับผม สรุปได้สั้นมากครับผม แม่งภาษาอังกฤษมา 4-5 บรรทัด สรุปให้เหลือแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค โอ้โห เปิดมาก็อยู่บนรถเลยเหรอ Department นั่นไงคำศัพท์มาอีกแล้ว เราจะไม่เน้นคำศัพท์เลยนะผม เราเน้นกราฟิกดีกว่านะ <laughs> โอ้โห ดูบรรยากาศเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้นะโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลจิตเวชคือจริงๆนะ ถ้าเกิดผมจะมาทำข่าวนะ ผมจะชวนเพื่อนมาด้วยนะผม และที่สำคัญนะผมพกปืนมาด้วย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะ มุมกล้องแบบนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ โอ้โห แล้วดูดิครับ บรรยากาศแม่งอย่างมืดนะ คือแทนที่จะมาตอนเช้า มึงมาทำไมตอนมืดเนี่ย Mount Massive Asylum โอเค ชื่อโรงพยาบาลนะ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยผมดูช่องหลายๆคนเขา cast นะ แล้วแบบมันสุดยอดมากนะ แต่พอถึงเวลาที่ตัวเองได้มีโอกาสได้ cast จริงๆนะ แม่งกดดันมากตอนนี้ <laughs> นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะถูกกับเกมผีเท่าไหร่ โอเคนะ จอดรถเรียบร้อย ยังไงต่อ โหกล้องนะ อันนี้ก็เป็นน่าจะแฟ้มข้อมูลอะไรสักอย่าง September 17 2013 โอ้โห ปี 2013 เลยเหรอ ฟอร์ม ใครไม่รู้นะ ส่งมาให้ You don't know มึงไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอะไร คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับฉัน แต่ว่าจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ นะ โอเค ขี้เกียจอ่านนะผมขอโทษ <laughs> นะ แม่งยาวไปนะผมไม่ต้องอ่านหรอก โอเคนะ กล้อง โอ้โห อย่างกับ reload กระสุนนะ ไหนดูสิ มีซูมด้วยนะ auto HD นะครับผม night vision นะ โอเค ลงแล้วนะครับผม โอ้โห บรรยากาศนี่มันอะไรกัน เอาแล้วยามไปไหนวะนะ ไม่มียามเหรอ อุ้ย Object R Update โอเค กดแท็บ โอเค อ๋อ กดแท็บเพื่อดูโน้ตนะฮะ กด N เพื่ออะไรวะ กด N เพื่อ อ่ะ กด N ก็ดูโน้ตอ่ะ แล้วกด J อ่ะ กด J ก็ดูโน้ต <laughs> เดี๋ยวนะ J นี่มันเป็น document เด้อ โอเค โอเคนะผม ก็ประมาณนี้นะ ดูซิว่ามีปืนหรือเปล่า <laughs> เอาเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อ เข้าได้นะ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะผม อุ้ย โอเค โอเค กดชิปวิ่งนะ เหมือนเกม FPS ทั่วไป โอเค left side left side เพื่อใช้ โอเค กดปุ่ม โอเค นี่กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย กด left เพื่อดัน โอเค โอเค กดข้างขวาเพื่ออันนี้ อ๋อ กูกดไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> กดมั่วๆนะ อุ้ย โน้ตดิ้นอีกแล้วนะผม โอเค อย่างที่บอกนะผม ข้ามได้ข้ามนะ <laughs> ขี้เกียจอ่านนะ อ่านไม่ออก มา เราไม่เน้นเนื้อเรื่องนะผม เน้นกราฟิก ไม่ใช่ รู้สึกว่ากล้องผมจะต่ำไปในขอปรับกล้องแป๊บ โอเคนะผม กล้องผมไหล กล้องผมมันไหลลงนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคมา อุ้ย มีเสียงหมาด้วยนะ Mount Massive Asylum โอเค เปิดไม่ได้ ดีแล้วที่เปิดไม่ได้นะ ถ้าเปิดได้ต้องมีประเด็นแล้วแหละ ว่าผมเพิ่งสังเกตนี่มันรถอะไรวะเนี่ย รถถังวะเนี่ย ไม่ใช่รถถัง น่าจะเป็นรถของทหารนะ โอเค ไป ทางเข้านะ กด control ด้านซ้ายนะ โอเค เป็นการก้มต่ำ saving แล้ว โอเค ถ้าสมมติเราตายเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะ อ๋อ ปีนได้เลยนะ ไม่ต้องกด F หรืออะไรนะ คือเราวิ่งมาชนเราก็สามารถปีนได้เลย สว่างนะเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีซาวด์แทร็กหลอนขึ้นมา กด spacebar เพื่อกระโดด โอเค easy <laughs> นอกจากไอ้ไมค์นี่แม่งจะเป็นนักข่าวแล้วนี่เป็นนัก free running ด้วยนะ ซาวด์แทร็กหลอนมาทุก2วิไปเนี่ย <sighs> พร้อมยังครับผมท่านผู้ชม เราจะไปดูผี <laughs> Let's go สวยเลย โอเค กด Night Vision กดอะไรวะ กด F อ๋อ กด F เพื่อเปิด Night Vision นะ โอ้แต่ผมไม่ต้องนะผม เดี๋ยว มีของให้เก็บหรือเปล่า ไม่มีอะไรให้เก็บนะ กด left ขวาเพื่อ เปิดประตูได้ โอเค left ซ้าย อ๋อ เราสามารถกดปิดได้ด้วยใช่ปะ left ขวา เอา ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ สถาปัตย์ที่มันอะไรกัน ตอน อุ้ย เฮีย ตอน อุ้ย เฮีย <laughs> ตกใจหมด นะ ตอนนี้ผมได้ค้นพบกับจอมอนิเตอร์นะ มอนิเตอร์อะไรอะ จอโทรทัศน์ โอเค ไป ตอนนี้กี่โมงเนี่ย โอ้โห 3 ทุ่มกว่า มึงมาได้ผิดเวลามากมาย โอเค โอเค อ้าว ออกมาทำไมวะเนี่ย อ๋อ เนี่ย การใช้ประตูมันต้องใช้อย่างนี้ โอเค รู้เรื่องนะผม หัดใช้ประตูให้เป็นนะ เดี๋ยวจะเกิดเรื่องบันเทิง โอเค อ๋อ โอเค อุ๊ย เริ่มร้อนแล้วนะจังหวะนี้ เดี๋ยว <laughs> กล้องไหลอีกแล้ว อะไรของกูเนี่ย โอเคนะผม เหมือนเราจะเจอ อ้าว เจอไฟ เอ้ย ไม่ใช่เจอไฟฉาย เจอ ไอ้ถ่านนะผม เอาไว้ reload นะ กด R เพื่อ reload โอเค มันกระสุนปืนนะ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือถ่าน โอ้ my god เจอของนะ โอเค กด J เพื่ออ่านได้นะผม ไปอ่านสักหน่อย อ่านไม่ออกอยู่ดี <laughs> ที่กดเข้ามาเพื่ออะไร โอเค มา ตอนนี้มี2ทางนะ มันจะมีประเด็นนะ มันจะมีตัวอะไรออกมาก็พอ กูปิดก่อนละ อย่ามายุ่งกู โอ้โห โอ้โห ตู้เย็นจัง <laughs> กะจะเล่นมุกนะ แบบว่าเห็นเลือดแล้วไม่ตกใจ ตกใจตู้เย็นนะผม ไม่ทันแล้วนะ โคลาดิงนะฮะ เดี๋ยว คือมึง อ๋อ นึกว่าห้องน้ำนะ ไม่ใช่ โอเค มันห้องพักอะไรสักอย่างนะ เป็นห้องพัก โอเค กดกระโดด ไป ไปได้ไหมเนี่ย ดีแล้วนะที่ตัน นอดอยู่เฮ้ยโอ้โห ไอห้องที่เราออกมาเมื่อกี้นี่มา โห เป็นคนไข้นะ ไม่ปะเนี่ย โอเคหวังไม่มานะ มันพังประตูเข้ามาเลยเมื่อกี้ โอเคนะไป ฮึบโอเค saving โอเคทางตันนะผมไปไม่ได้ กระโดดข้ามได้ไหมอึ๊บไม่ได้นะผม โอเคไปโอ้โห เดี๋ยว ศพนะโอ้โหไม่มีหัวด้วย เชี่ย โคตรโหดนะ ไม่มีหัวด้วย ต้องตั้งเรทคลิปนี้เป็น18บวกแล้วนะผมตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เฮีย โอ้โหกูเปิด night vision อ่ะดีแล้ว เต็มเลยอ่ะแม่งโคตรจิตนะใครแม่งจะฆ่าคนเรามาห้อยแบบนี้มีจิตกว่าไอวาร์ดด้วยเนี่ยฉันไม่ชอบอะไรที่แม่งข้างอีกแล้วไอวาร์ดมึงใจเย็นมึงมองกูเหรอ โอเคไหม มึงมีปัญหาอะไรกับกูวะ ไอเวนโอเคไหมไอเวนเอาไปแล้วเพื่อนกู เฮ้ย โอ้ชิตยังไม่ตายเหรอ เขาฆ่าพวกเรา อะไรเนี่ยต้องไปจากที่ นายไม่สามารถสู้ นายจะต้องหลบ ไปเปิดประตู ที่ Security Control โอเค นายจะต้องออกไปจากที่นี่ มันก็จะไปยากอะไรก็ออกทางเดิมดิได้ไหม <laughs> ออกทางเดิมได้ไหม <laughs> ถ้าออกทางเดิมได้เดี๋ยวเกมมันจบไวนะผมโอเค แม่ง แต่ถ้าเอาจริงๆถ้าผมเป็นไม้นะผมจะออกทางเดิมนะ อันนี้เฮ้ย โอ้ โคตรจิตอะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นหัวของพวกทหารที่มาปะ ดาร์กจริงๆ ไม้มันจะตกใจไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนไอตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นบอสของไม่น่าจะเป็นแบบตัวที่ไล่ล่าเราในเกมนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ มันเข้าไปแล้วประตูนั้นมึงอย่าออกมานะ โอเคไปกูไปฟาร์มก่อนเผื่อมีอะไรให้ดูนะ ไม่มีอะไร นี่มาเพื่อหาไฟฉายเลยเนี่ย ไม่ใช่ไฟฉายถ่านไฟฉาย ไม่ใช่ถ่านไฟฉายถ่านกล้อง โอ้ยกูนี่ร้อนหมดละ โอเค ไป ถ้าเข้าไปประตูนี้นะ มึงไม่ต้องตามกูมานะ โอเค ทางตันนะ ไปต่อ โอเค เอ้ย หมูน้อย หมูน้อยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย มีคนเฮิมเพลงด้วย แม่งเรียกกู Little Pig แล้วโยนกูลงมา โอ้โห
And who are you?
นายเป็นใครเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมเป็นนักข่าวครับผม กูตอบให้แล้ว อ้าว
I see.
ฉันเห็น แล้ว
Merciful God, you have sent me an apostle.
ฉันเห็นพระเจ้า
Guard your life, son.
ลูกชาย อ้าว
You have a calling.
เรียกเราลูกชายนี่เนี่ย แสดงว่าเป็นพวกบาทหลวงหรือเปล่า เฮ้ย เราเอากล้องกูไปปะเนี่ย อย่านะเว้ย เอากล้องกูไป กูไม่มี night vision ดูที่มืดนะ โอเค โอเค กล้องยังอยู่นะผม New Object the Asylum เขาโอเค กดแท็บเพื่อดูอะไรมาเนี่ย ประตู อ๋อ นี่ครับ Object อยู่ตรงนี้นะ ให้ไปเปิดประตูนะผมที่ระบบรักษาความปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่านะครับผม แล้วก็ตกมาจาก โอ้โห โอ้โห พีคกว่านั้นคือไอ้นี้ ไอ้เหี้ย ตกมาจากข้างบน เอาจริงนะ ถ้าตกมาสูงขนาดนี้มันต้องมีอาการแบบจุกอะแบบคือต้องเจ็บอะเจ็บหนักอะบอกเลย โอ้ ยามตายหมดละ โอเค ไปเก็บแฟ้ม แต่กูก็ไม่ได้อ่านอยู่ดีอะไป แล้วระบบรักษาความปลอดภัยได้อยู่ตรงไหน โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันเห็น โอ้ นึกว่าจะวิ่งมาทุบเรานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมรู้สึกจะรำคาญมุมกล้องผมมากแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอปรับมุมใหม่แป๊บนึงนะ โอเคนะผมหวังว่ามุมนี้น่าจะโอเคนะผม <laughs> คิดว่านะ ถ้าผมบอกว่าเมื่อกี้ผมวางไว้บนถ้วย <laughs> โอ้ อนาถ Channel ผมต้องไปเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอนาถ Channel แล้วนะผม โอเคมาต่อ โคตรซาดิส โอ้ shit ถ้าผมสำนักข่าวขอรายงานว่าตอนนี้ผมเจอศพชาย2คนนะผม ซึ่ง อ้าวเดี๋ยว อ้าวทาน แลมเป็ด หุ้ย ใครมาปิดประตูอัดหน้ากูเนี่ย โอเค ไปต่อ โอ เคนะ สำรวจไปทีละห้องนะ โอ้ เละ เละแบบเละเลยอะ โอเค ม็อบนะ ม็อบถูพื้น ไป จะมีตัวอะไรออกมาปะเนี่ย นี่ไง Security Control RAM เปิดไม่ได้ ต้องการคีย์การ์ดนะ กูจะไปหาจากไหนอ่ะ นี่ไปได้ปะ นี่ก็ไปไม่ได้นะ เจริญพรแล้วกู จะไปหาจากไหน อันนี้ก็ไม่ได้ นี่ไงทางเข้า โอ้โห night vision ยิ่งดูไม่รู้เรื่องเลย เจอศพอีกแล้ว ถ่ายแต่ศพแล้วกูเนี่ย <laughs> เราต้องถ่ายอะไรที่แบบเป็นข้อมูลสำคัญนะฮะ มันเห็นอะไรแป๊บๆแฟ้มนะ ถ้าเก็บแล้วมันจะปลดล็อกอะไรหรือเปล่าเนี่ย คือแบบเก็บเอกสารครบแล้วปลดล็อกกระสุนปืนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> กด Q หรือ O อ๋อ กด Q หรือ O เพื่อแง้มซ้ายแง้มขวานะ โอเค กลัวแต่จะมีประเด็น <laughs> กลัวแต่จะมีประเด็นนะผมตอนนี้ แล้วตอนนี้เหมือนผมกำลังพบกับคนไข้ที่เป็นโรคชักกระตุกนะครับ เขาสงอกสแงกมาก เหมือนจะเป็นหวัดนะฮะ เป็นโควิดวะเนี่ย <laughs> อย่านะ กูถ่ายไปเลยนะ คือถ้าทำร้ายผมผมจะแจ้งความ และผมมีหลักฐาน และผมก็มีหลักฐานนะผม แล้วดูดิครับ สภาพแบบสงอกสแงกนะ เฮ้ยหนักกว่าเมื่อกี้อีก โอ้โห แต่เหมือนเขาจะไม่ เอ้ย อ๋อ มีเขียนโน้ตนะ โอเค กูเปิดมากูก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอกนะ คือแบบกะจะเปิดมาอ่านเผื่อได้รู้เรื่องอะไรนะ สรุปกูอ่านไม่รู้เรื่องอยู่ดี ซาวด์แท็กมาแล้ว ตอนนี้ผมได้พบกับคนไข้3คนนะครับ เหมือนเขาจะไม่สนใจผมเลย เขามองโทรทัศน์ที่ไม่มีอะไรนอกจากเลือด และตอนนี้ ควรไปหาหมอศัลยกรรมนะผม <laughs> ควรจะไปทำศัลยกรรมใหม่ได้แล้วนะ วันนี้ขาเน่าแล้ว เดี๋ยวต้องไปดีไบสักหน่อยนะผม นี่เริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว แต่เหมือนพวกนี้จะไม่มีปัญหากับเรานะ โอเค ไม่มีกูก็ไม่มีนะผม เฮ้ย อย่านะ กลัวแบบก้มอยู่แล้วมาลากเราอย่างเงี้ย ไอ้นี่ยังอยู่นะ นึกว่าวิ่งตามมาแล้ว โอเค เฮ้ย เจอศพนะ โอเค มีประเด็น โอเค เจอแล้วนะผม คีย์การ์ด เก็บดีครับผม คีย์การ์ดเข้าประตูห้องปลอดภัยนะ ไป สไลด์ได้ไหม กดแท็บเพื่อดูโน้ตนะ โอเค พวกนี้ก็ยังไม่มีปัญหากับผม โอเค หวังว่าพวกคุณจะหายนะผม <laughs> เดี๋ยวออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวกูจะตามคนมาช่วยแล้วกันนะ โอเค ไป กูปิดประตูด้วย เดี๋ยวจะมีปัญหานะผม โอเคนะผม ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวกูออกไปจะได้ เดี๋ยวกูไปตามหมอมาช่วย เฮ้ยเหี้ย อู้ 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 พาฉันออกไปจากที่นี่ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย กูก็อยากช่วยมึงนะ แล้วมึงจะบีบคอกูทำไม <laughs> ดิ้นแล้วผม เหมือนเขาก็กลัวเหมือนกันนะ ไปกูก็กลัว เหี้ย กระโดดเกาะคอกูเฉย ยาวๆกันไป โอเค เอากูปิดประตูด้วย เดี๋ยวมีใครวิ่งตามมา โอเค ไป คือเราสามารถเหนื่อยไหมเวลาเราวิ่งเนี่ย อู้อู้ วิ่งแล้วกระโดดเพิ่มความเร็วนะ กด Q สามารถหันไปมองได้ เวลาเราวิ่งนะ มีประโยชน์จริงๆ โอเค ไป เข้าห้องกันเลย โอเค ปิดไว้เพื่อความปลอดภัย กูต้องทำอะไรต่อ โอเคนะ มา เราจะปลดล็อกประตูแล้วจะออกไปจากที่นี่นะ แล้วก็จะไปตามพวกหน่วยรบพิเศษนะผม มาถล่มที่นี่ โอเค มา เปิดประตู Security Stream ระบบรักษาความปลอดภัย เดี๋ยว หน้าตาคุ้นๆ เดี๋ยว ภารกิจใหม่ General เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปในล็อกเกอร์ เดี๋ยว โอ้โห Hide in the locker อย่าสู้กับมัน กูถ่ายกล้องได้ไหม ถ่ายได้ โอ้ shit นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน เจ้าหมูน้อยของฉัน เฮ้ย มันเปิดล็อกเกอร์ข้างๆกูเลย โอ้โห โอ้โห แล้วดูหน้าแม่งยังโหด พี่เบิ้มของเรานะ ไป ไป โอเค left mouse เพื่อกดปุ่มออกนะ กูควรเดินใช่ไหม เฮ้ย โอเค แม่งไปห้องแล้ว กูวิ่งแล้ว กูอยู่ไม่ได้ โอ้โห แล้วมืดหมดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมดูภารกิจก่อนนะ Generator น่าจะลงให้ Restart Generator ไปกดเหมือนไปกดคันโยกอะไรประมาณนี้ไหมไอ้ที่บาทหลวงเมื่อกี้ นะผมจะจำไม่ผิดน่าจะลงไปข้างล่างนี่แหละนะผม โอเค <sighs> พอกูไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคนะผมสำหรับการ cast เกม Outlast ของผมใน part แรกก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดมันโม่ๆซั่วๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแบบด้วยความที่มุมกล้องผมหลอนแล้วก็เกมแม่งก็หลอนอีกทีเนี้ยทำกูหลอนไปด้วยแล้วตอนเนี้ย โอเคนะผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวเอาไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ